พักกลับบ้านเลยกับพี่น้อง เมื่อไหร่ก็พาแต่เบิ่งทุ่งให้ทุ่งนานี่แหละ น่ากลัวมากเลยฝนน่ะ ไปเดินไป
โอ้ยนางฟังไม่ได้สั่งซ้ำ
กลับบ้านกันเถอะ
สั่ง
หนองเรือ ไปทางหนองเรือไปข้างขอนแก่นค่ะ มืดอึมครึม คลิปนี้สั้นนี่แหละพี่น้อง ฟ้ามืดครึ้ม เข้ากำลังงามพี่น้องครึ้มเหมือนฝนจะตก ตกมาแล้วครึ่งนึงพี่น้องแต่ว่ามาหอดตรงนี้ ไม่มีฝนค่ะไม่มีฝนหลานหน่อยก็มาเล่นทุ่งนา เอา แมน พอได้เข่าซุ่มน้ำเข่านี่ก็ยังใครอยู่เด้ น้าตีนผูตียังค่ากัตนาดิตัวแห้งขอบเลย ฟ้ามืดครึ้ม เข่ากำลังงามพี่น้องเป็นแต่มาหอดเฮาบอยเช็ด ห้องอยู่แต่มันบ่มาหอดจากเทื่อนี่ฝนอ่ะ ฟ้ามืดครึ้ม เข่ากำลังงามพี่น้องเข่ากำลังงาม ข้าวกำลังงาม แต่ว่าตรงนี้ยังใครอยู่มีน้ำอยู่ หาภูที่เขาบ่มีน้ำ หาภูไม่มีน้ำ
เขาที่มา ตามจิกตาจิก
<laughs> โอ้ยมาใครไปตัวตีบมันก็คนก็เหยียบแล้วเนาะ ท้อง ล้อน้ำฟ้าน้ำฝน ทั้งฟ้าทั้งฝนนี่ว่าในตกพูดตกแต่ทางเพิ่นบุญ ฟ้ามืดครึ้ม เข้ากำลังงามพี่น้อง เมืองท้องฟ้าพี่น้องฟ้าคือฝนที่ตกทั้งปุ่นตกอีหลีเด้อทั้งอหย่างเกาะพี่น้องทั้งหนอง เป็นแต่มาฮอดเฮาบอยเช็ด ห้องอยู่แต่มันบ่มาฮอดจากเทื่อนี่ฝนอ่ะ
เนี่ยออกมาเดี๋ยวมันจะ ตามมา มันตามมา
ไข่นกอะไรเนี่ยทำไมมันเนี่ยโอ้ยเขาคือสิมาไข่ไปเห็น ทั่วทีบทั่วแดนแท้
แม่
ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์มาดูที่มันเป็นอะไร ว่าไม่เหยียบไข่อย่างแตก
บ่มันเป็นอันแมงอยากใครยังวะ
ไข่นก แมน พอได้เข่าซุ่มน้ำเข่านี่ก็ยังไข่อยู่เด้ น้าตีนผูตียังค่ากัตนาดิตัวแห้งขอบเลย กำลังสีงาม ถ้าน้ำของราชินีเนี่ยไหลซึมลงมา พอได้ซุ่มไป ถ้าพระสั่นก็สิแห้งแล้วล่ะ พักกลับบ้านเลยกับพี่น้อง เมื่อไหร่ก็พาแต่เบิ่งทุ่งให้ทุ่งนานี่แหละ พักกลับบ้านเลยกับพี่น้อง เมื่อไหร่ก็พาแต่เบิ้งทุ่งให้ทุ่งน้านี่แหละ หนองเรือ ไปทางหนองเรือไปข้างขอนแก่นค่ะ มืดอึมครึม คลิปนี้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง หลานน้อยทำอะไรหาหน้ามาสิ
ได้
อะไรกันเนี่ย
ดูดิดูดิฝนท้องฟ้ามืดครึ้มเลยเห็นไหม
ที่ไหน
อันนี้ของน้อง เขาดำไหมเขาดำละ
ก็ได้กินครับ เดี๋ยวเลือกคูปองส่งฟรีก่อนนี่มีค่าส่งมาอยาก
ฟ้าท้องฟ้ามืดครึ้ม ทั้งหมดจะเป็น หนองเรือ ไปทางหนองเรือไปข้างขอนแก่นค่ะ มืดอึมครึม คลิปนี้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ของเขากำลังงาม ข้าวกำลังงาม แต่ว่าตรงนี้ยังค่ะอยู่มีน้ำอยู่ หาภูที่เขาบ่มีน้ำหาภูไม่มีน้ำ แล้วน้ำฟ้าน้ำฝน ทั้งฟ้าทั้งฝนนี่ว่าได้ตกพูดตกแต่ทางเพิ่นบน ฟ้ามืดครึ้ม
ตาติด
เข้ากำลังงามพี่น้อง ไม่มาถึงสักทีเลยฝน สูบแล้วสูบอีกแล้วน้ำก็ได้ฟ้ามืดครึ้ม
ตาติด
เข้ากำลังงามพี่น้องฟ้ามืดครึ้ม เข้ากำลังงามพี่น้อง
เนี่ยออกมาเดี๋ยวมันจะตามมา มันตามมา
ไข่นกอะไรเนี่ยทำไมมันเนี่ยโอ้ยเขาคือสิมาไข่ไปเห็น ทั่วทีบทั่วแดนแท้
แม่
มองงามก็งามมองบ่งามก็เป็นมะลองตองแตง อันนี้ก็งามอยู่จอดกันนั่นแหละ ขึ้นไปนี่จอดกันแล้ว
เนี่ยออกมาเดี๋ยวมันจะตามมา มันตามมา
ไข่นกอะไรเนี่ยทำไมมันเนี่ยโอ้ยเขาคือสิมาไข่ไปเห็น ทั่วทีบทั่วแดนแท้
แม่
กำลังสิงาม ขนามของราชินีเนี่ยไหลซึมลงมา ก็ได้ซุ่มไป ถ้าพระสั่นก็สิแห้งแล้วล่ะ คือเหมือนฝนจะตก ตกมาแล้วเครื่องนึงพี่น้องแต่ว่ามาหอดตรงนี้ ไม่มีฝนค่ะไม่มีฝนหลานหน่อยก็มาเล่นทุ่งนา เอากำลังสิงาม ขนามของราชินีเนี่ยไหลซึมลงมา ก็ได้ซุ่มไป ถ้าพระสั่นก็สิแห้งแล้วล่ะ
เขาที่มา ตามติดตาติด
โอ้ยมาใครไปตัวทีบมันก็คนก็เหยียบแล้วเนาะ ท้องไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์มาดูที่มันเป็นอะไร ว่าไม่เหยียบไข่อย่างแตก
บ่มันเป็นอันแมงอยากใครยังวะ
ไข่นก เป็นแต่มาฮอดเฮาบ่อยเชด ห้องอยู่แต่มันบ่มาฮอดจากเทื่อนี่ฝนอ่ะ ฟ้ามืดครึ้ม
ตาติด
เข้ากำลังงามพี่รุ่งพี่น้องก้อนฟ้าเมฆสีขาวสะอาด แต่ว่าทางนี้ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์มาดูที่มันเป็นอะไร ว่าไม่เหยียบไข่อย่างแตก
บ่มันเป็นอันแมงอยากใครยังวะ
ไข่นก เมืองท้องฟ้าพี่น้องฟ้าคือฝนที่ตกท้องปุ่นตกอีหลีเด้อทั้งอหย่างเกาะพี่น้องทั้งหนองไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์มาดูที่มันเป็นอะไร ว่าไม่เหยียบไข่อย่างแตก
บ่มันเป็นอันแมงอยากใครยังวะ
ไข่นก แมน พอได้เข่าซุ่มน้ำเข่านี่ก็ยังไข่อยู่เด้ น้าตีนผูตียังข้ากตนาดิโตนแห้งขอบเลย หนองเรือ ไปทางหนองเรือไปข้างขอนแก่นค่ะ มืดอึมครึม คลิปนี้ซ้ำนี้นะพี่น้อง เมืองท้องฟ้าพี่น้องฟ้าคือฝนที่ตกท้องปุ่นตกอีหลีเด้อทั้งอหย่างเกาะพี่น้องทั้งหนอง พักกับบ้านเลยกับพี่น้อง ไม่ได้กับพาแต่เบิ้งทุ่งให้ทุ่งน้านี่แหละ พักกับบ้านเลยกับพี่น้อง ไม่ได้กับพาแต่เบิ้งทุ่งให้ทุ่งน้านี่แหละ
ก็ได้กินครับ เดี๋ยวเลือกคูปองส่งฟรีก่อนยังมีค่าส่งไม่อยากแพง
ฟ้าห้องฟ้ามืดครึ้ม ทั้งหมดจะเป็น พาพี่น้องชม
เดินไปดีนะจับมือก็ได้แต่เดินดี
บรรยากาศท้องทุ่ง ยามเย็นๆ อันนี้ของน้อง เขาดำไหมเขาดำละ นี้รู้สึกว่าจะแจ้งโล่ง
ทำอะไรน่ะ
เก็บอะไร ไข่ไดโนเสาร์มันเป็นยังไงไข่นี้รู้สึกว่าจะแจ้งโล่ง
ทำอะไรน่ะ
เก็บอะไร ไข่ไดโนเสาร์มันเป็นยังไงไข่คือเหมือนฝนจะตก มาแล้วครึ่งนึงพี่น้องแต่ว่ามาฮอดตรงนี้ ไม่มีฝนค่ะไม่มีฝนหลานหน่อยก็มาเล่นทุ่งนา เอ้าเขากำลังงาม ข้าวกำลังงาม แต่ว่าตรงนี้ยังใครอยู่มีน้ำอยู่ หาปูที่เขาบ่มีน้ำ หาปูไม่มีน้ำ เมืองท้องฟ้าพี่น้องฟ้าคือฝนที่ตกท้องปุ่นตกอีหลีเด้อค่ะทั้งอหย่างเกาะพี่น้องทั้งหนองกำลังสีงาม ถ้าน้ำของราชินีเนี่ยไหลซึมลงมา พอได้ซุ่มไป ถ้าพระสั่นก็สิแห้งแล้วล่ะ กำลังสีงาม ถ้าน้ำของราชินีเนี่ยไหลซึมลงมา พอได้ซุ่มไป ถ้าพระสั่นก็สิแห้งแล้วล่ะ อันนี้ของน้อง เขาดำไหมเขาดำละ คือเหมือนฝนจะตก ตกมาแล้วครึ่งนึงพี่น้องแต่ว่ามาฮอดตรงนี้ ไม่มีฝนค่ะไม่มีฝนหลานหน่อยก็มาเล่นทุ่งนา เอาลุงพี่น้องก้อนฟ้าเมฆสีขาวสะอาด แต่ว่าทางนี้คือเหมือนฝนจะตก ตกมาแล้วครึ่งนึงพี่น้องแต่ว่ามาฮอดตรงนี้ ไม่มีฝนค่ะไม่มีฝนหลานหน่อยก็มาเล่นทุ่งนา เอา พาพี่น้องชม บรรยากาศท้องทุ่ง ยามเย็นๆ
เขาที่มา